สวัสดีครับ นี่คือ All New Haval H6 Hybrid SUV ปรากฏการณ์แห่งดีไซน์และเทคโนโลยีที่ผสานกันได้อย่างลงตัว และด้วยความล้ำสมัยของฟีเจอร์ในรถยนต์รุ่นนี้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้เรามาทำความรู้จักและใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ด้วยกัน เพื่อให้คุณสามารถใช้รถยนต์รุ่นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ All New Haval H6 Hybrid SUV สร้างสรรค์มาให้สมบูรณ์แบบสวยสง่าอย่างโดดเด่นและแตกต่าง จากปรัชญาการออกแบบแห่งอนาคต ผสานความโค้งมนเข้ากับเหลี่ยมสันอันแข็งแกร่งอย่างลงตัว ไฟหน้า LED ดีไซน์โดดเด่น ให้ความสว่างแบบ Ultra High Flow ชัดเจนเรื่องความปลอดภัยได้ทุกเส้นทาง กระจังหน้าคลาสสิก Geometric Pattern อันเป็นเอกลักษณ์ ไล่ระดับของขนาดช่องระบายอากาศได้อย่างงดงามมีมิติ ไฟท้าย LED Tail Light Strip ดีไซน์เป็นแนวยาว ตอบโจทย์ทั้งแฟชั่นและฟังก์ชัน ไฟเบรกและไฟเบรกดวงที่ 3 ล้ำสมัยมองเห็นได้ชัดเจน สปอยเลอร์ท้าย เสาอากาศ shark fin เข้ากับทรง Diffuser Design Sport เพิ่ม Aerodynamic ราวหลังคาขนานไปกับด้านข้างตัวรถ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมสำหรับขนสัมภาระได้มากขึ้น ล้ออัลลอยลายสปอร์ตแข็งแกร่งขนาด 19 นิ้ว มอบภาพลักษณ์อันโฉบเฉี่ยว และการขับขี่ที่ไว้ใจได้ทุกเส้นทาง ทั้งหมดนี้เพื่อภาพลักษณ์อันงามสง่าในทุกการขับขี่ All New Haval H6 Hybrid SUV ออกแบบภายในพิถีพิถันสไตล์มินิมอลิสต์กว้างขวางสะดวกสบาย ตกแต่งแบบ two-tone ตัดด้วยลายเส้นสี rose gold คอนโซลกลาง piano black และตัดเส้นโครม คอนโซลหน้าหรูหราในสไตล์ futuristic หน้าจอมาตรวัด Multi Information Display และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมหน้า Head Up Display ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและแม่นยำ Wireless Charger แค่วางก็ชาร์จสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ และรวดเร็ว Ambient Light สวยงาม และช่วยสร้างบรรยากาศภายในตัวรถ หน้าจอกลางอัจฉริยะแบบ Touch Screen Audio Display 12 นิ้ว เพื่อการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เพียงแค่ลิงก์ระบบด้วยการสแกน QR Code คุณก็จะได้เต็มอิ่มกับความบันเทิงได้ทั้ง MP3 JOOX และ Navigator บอกตำแหน่ง Point of Interest ทั้งร้านอาหาร ปั๊ม และห้างสรรพสินค้า ระบบสามารถอัปเกรดผ่านระบบออนไลน์โฟต้า หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิก เปิดมุมมองใหม่ ให้เห็นโลกรอบตัวได้ถึง 360 องศา พร้อมสั่งงานด้วยเสียง สวัสดีฮาวอล
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดหลังคาซันรูฟ
โอเคค่ะ กำลังเปิด
เพื่อความเหนือระดับในการขับขี่ Electronic Shifter ชุดเกียร์ไฟฟ้าดีไซน์หรู พร้อมสีพิเศษแบบ High Gloss เติมสีสันให้ห้องโดยสาร เท่ทุกจังหวะการขับขี่ ที่เท้าแขนกลาง พร้อมช่องปรับอากาศด้านท้าย อีกระดับของความสบาย กุญแจ Smart Key และระบบ Push Start เปิดประตูพร้อมสตาร์ทเครื่องได้สะดวกและง่ายกว่า All New Haval H6 Hybrid SUV ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก เมื่อการขับขี่มีความเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุ ระบบจะทำการเบรกอัตโนมัติ พร้อมมีไฟและเสียงเตือน ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง เปิดระบบที่หน้าจอกลาง ระบบจะช่วยตรวจจับรถใหญ่ เช่นรถบรรทุกในเลนติดกัน โดยรักษาระยะห่างขณะขับผ่าน และเมื่อพ้นระยะแล้วก็กลับมาสู่กลางเลนตามปกติ ทำให้การขับขี่เมื่อมีการเร่งแซงทำได้อย่างปลอดภัย ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า เมื่อผู้ขับขี่ขับเข้าใกล้รถคันหน้า หรือมีรถตามมาใกล้มากเกินไป และช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนด้านหลัง ระบบจะทำงานอัตโนมัติ โดยมีไฟและเสียงเตือนขึ้นแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบจะทำงานอัตโนมัติ ตรวจจับรถที่มาจากด้านหลัง ทั้งซ้ายและขวาที่ยากจะมองเห็น โดยมีสัญญาณไฟแสดงขึ้นพร้อมช่วยเบรก เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา เปิดระบบที่หน้าจอกลาง ระบบจะตรวจสอบรถในเลนที่ติดกัน โดยหากมีรถอยู่ใกล้มากจนเกินไป จนเสี่ยงที่จะเกิดการชนเนื่องจากจุดอับสายตา ระบบจะมีเสียงและไฟเตือนเพื่อแสดงที่กระจกข้าง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน กดเปิดระบบที่หน้าจอกลาง ระบบจะแจ้งเตือนเมื่อรถกำลังออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยรักษาระยะให้อยู่กลางเลน ช่วยควบคุมรถให้อยู่กึ่งกลางเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน เมื่อมีรถยนต์ในเลนนั้นวิ่งมาจากด้านหลัง จะมีเสียงและสัญญาณไฟเตือน เพื่อให้ทุกเส้นทางของคุณปลอดภัยอย่างแท้จริง All New Haval H6 Hybrid SUV มอบเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายอย่างเต็มพิกัด ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ 3 รูปแบบ กดปุ่มกล้องแสดงภาพรอบทิศทาง 360 องศา ขับรถเลยจุดจอดไปเล็กน้อย เลือกตำแหน่งที่ต้องการจอดบนจอ กดปุ่มระบบช่วยจอดปล่อยเท้า ปล่อยมือได้เลย รถจะทำการจอดโดยอัตโนมัติ ได้ทั้งจอดเทียบด้านข้าง จอดรถในแนวตรง แนวเอียง โดยระบบจะเปิดไฟฉุกเฉิน พร้อมเข้าเกียร์ P ให้ทันทีเมื่อทำงานเสร็จสมบูรณ์ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ โดยรถยนต์จะจดจำเส้นทางที่ขับผ่านด้วยความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สูงสุด 50 เมตร กดปุ่ม P บนคอนโซลกลาง เลือกที่ Reverse Assist เข้าเกียร์ถอยหลัง และปล่อยระบบให้ทำงาน รถจะถอยหลังอัตโนมัติตามเส้นทางเดิมได้อย่างราบรื่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ผสานระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง โดยดึงก้านซ้ายหลังพวงมาลัยเข้าหาตัว ความเร็วจะถูกตั้งไว้คงที่ เมื่อถึงทางโค้ง ระบบจะลดความเร็วในขณะเข้าโค้งอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัย และเมื่อผ่านโค้งไปแล้ว รถจะกลับสู่ความเร็วตามเดิมที่ตั้งไว้ กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง 360 องศา ประกอบไปด้วยกล้องที่มองได้รอบ 4 ตัว มีความละเอียดคมชัด 4 เมกะพิกเซล โดยระบบจะรวมเอามุมมองภาพทั้ง 4 กล้อง มาสร้างภาพที่มีมุมมอง 360 องศา และเปิดการทำงานอัตโนมัติ เมื่อเข้าสู่โหมดการถอยหลัง เพื่อให้ทุกการขับขี่ ง่าย ไร้ข้อจำกัด All New Haval H6 Hybrid SUV ล้ำหน้าด้วยระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ เพียงแค่กดปุ่มบนพวงมาลัยแบบนี้ เปิดหน้าต่างด้านคนขับครึ่งบาน
ได้ค่ะ กำลังเปิดหน้าต่างครึ่งหนึ่ง
ตั้งค่าอุณหภูมิคนขับที่ 20 องศา
โอเคค่ะ
เปิดวิทยุ เพื่อให้ทุกการสั่งงานเป็นเรื่องง่าย และไม่รบกวนการขับขี่ All New Haval H6 Hybrid SUV แรงกว่าด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร พร้อมเทอร์โบแปรผัน VGT ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด 243 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 530 นิวตันเมตร เพื่อให้คุณเรียกสมรรถนะสูงสุดได้อย่างใจต้องการ All New Haval H6 Hybrid SUV มากประโยชน์ใช้สอย ระบบเปิดปิดฝาท้ายระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้อเนกประสงค์ทั้งโดยสาร และสามารถแยกพับเบาะได้แบบ 60-40 เพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บสัมภาระ All New Haval H6 Hybrid SUV ยังสามารถควบคุมอุปกรณ์ในรถผ่านแอปพลิเคชันได้ เช่น กดคำสั่งในแอปเปิดประตูท้ายแบบนี้ ล็อกประตู ปิดกระจก ปิดหลังคาซันรูฟ เปิดแอร์ ระบบเปิดและปิดเบาะระบายความร้อน All New Haval H6 Hybrid SUV ที่มีระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน สามารถใช้ระบบค้นหาตำแหน่งรถยนต์แบบนี้ ระบบตรวจสอบสถานะประตู หน้าต่าง ซันรูฟ ระบบตรวจสอบระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แรงดัน และอุณหภูมิลมยาง คุณจึงรู้ข้อมูลทุกอย่างของรถยนต์ได้ง่ายๆ บนมือถือ และทั้งหมดนี้คือการใช้งานระบบต่างๆ ที่มีอยู่ใน All New Haval H6 Hybrid SUV เพื่อให้คุณสามารถใช้งานรถยนต์อัจฉริยะคันนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ